มีผลการเลือกตั้งออกมา ซึ่งปรากฏว่าก็ไม่น่าตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าฝ่ายธรรมะชนะนะฮะ CDU นะฮะ ซึ่งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม Conservative เนี่ย win German election นะ Far right AfD เนี่ย double support น่ากลัวคือว่า AfD เนี่ยโตขึ้นมาเรื่อยๆ คล้ายๆพรรค National Rally แต่ยังไม่ใหญ่เท่า คือถ้าเลือกตั้งสนามใหญ่เนี่ยเขาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ ก็แสดงว่าเขาเป็นพรรคซึ่งมีโอกาสในอนาคต ซึ่งจะตั้งรัฐบาลได้ ตั้งเองไม่ได้ เพราะว่าพรรคอื่น เพราะว่าคะแนนไม่ถึง แล้วจะตั้งร่วมกับพรรคอื่นก็ยังไม่ได้เพราะพรรคอื่นรังเกียจ Alternative for Deutschland ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน CDU ได้อันดับที่ หนึ่ง นะฮะ Friedrich Merz คนนี้นะฮะ Friedrich Merz คือนายกคนใหม่นะครับ หลังจากนี้เขาต้องการให้เยอรมันอิสระจากสหรัฐมากขึ้นแล้ว แล้วก็เขาก็ทราบแล้วว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยทำให้อเมริกาเป็นที่พึ่งพาอาศัยไม่ได้ Transatlantic Alliance is over for the time being นะฮะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ CDU ได้ เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นรัฐบาลผสมเช่นเดิมนะฮะ โดยที่ AfD ไปเป็นฝ่ายค้านตามคาดนะฮะ สถานการณ์ทางการเมืองในเยอรมันและในไทยเนี่ยเหมือนกัน ก็คือว่าพรรคซึ่งถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบบทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเนี่ยถูกกีดกั้นไม่ให้มีโอกาสในการได้ผุดได้เกิด ในที่นี้คือพรรคฝ่ายขวาในเยอรมันถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบอบประชาธิปไตยเสรีนิยมพหุนิยมในเยอรมัน ก็เลยจะถูกกีดกั้นไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่สามารถชนะการเลือกตั้งเองได้เกินกว่าร้อยละห้าสิบแล้วจะได้ตั้งรัฐบาลเอง แต่ถึงกระนั้นก็ตามในเวลานั้นศาลรัฐธรรมนูญก็ยังอยู่เพื่อจัดการกับพรรค AFD ส่วนในเมืองไทยพรรคการเมืองซึ่งถูกมองว่าเป็นฝ่ายซ้ายทั้งๆที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซ้ายสักเท่าไหร่เป็นแนวซ้ายกลาง ไม่ได้เป็นพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นพรรค socialist แต่ว่าเป็น social democrat ก็คือพึ่งพาอาศัยกระบวนการการเลือกตั้งในการเข้าถึงอำนาจ สามารถได้เสียงข้างมากในการเลือกตั้งโดยที่เป็นพรรคเดียวแคมเปญแล้วก็ตั้งรัฐบาลเองได้เลยไหมคือสีส้มเนี่ยตั้งรัฐบาลเองได้เลยไหมพรรคเดียวไม่ได้ นะและถูกมองอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะว่าเป็นภัยคุกคามต่อระบอบเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะมีการกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่องนะฮะตั้งแต่อนาคตใหม่จนถึงก้าวไกลจนถึงในอนาคตประชาชนก็จะโดนกลั่นแกล้งอีกรอบแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นก็คงจะมีโอกาสน้อยที่จะเข้าถึงอำนาจนะเพราะฉะนั้นมันมีความคล้ายคลึงกันนะฮะแต่ในประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมพหุนิยมอย่างเยอรมันเนี่ยเขามีผีในอดีตซึ่งหลอนอยู่และนั่นก็คือฝ่ายขวา ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพรรคสังคมนิยมนะฮะของฮิตเลอร์เนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นขวาในแบบที่รวบอำนาจ นะแล้วก็ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วก็เป็น very militaristic นะฮะเขามีผีซึ่งเป็น Third Reich หลอนอยู่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการให้ AfD สามารถได้ผุดได้เกิด ส่วนไทยนี่คือเป็นผีแห่งอนาคต คือกลัว progressiveness ที่อาจจะสะเทือน regime ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้สะเทือน แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นกลไกในการกลั่นแกล้งพรรคสีส้มก็จะมีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแปลความว่าก็คงจะไม่มีโอกาสเข้าถึงอำนาจนะครับนี่คือ this is the game this is how it is.
อันนี้อยู่ในทางภาคเหนือว่า some Trump officials push back against Musk ultimatum to workers นะฮะหลายคนไม่พอใจ Republican หลายคนเขารู้ว่าวิธีของ Musk เนี่ยมันเป็นวิธีที่ไม่ work แค่คุณจะไล่คนออกอย่างเงี้ยในบริษัทเอกชนเขาก็ไม่ทำกันละนะฮะแต่ว่าในหน่วยงานราชการเนี่ยยิ่งไม่เป็นสิ่งที่ทำได้นะฮะยิ่งทำไม่ได้นะฮะยกเว้นซะว่าคนคนนั้นทำอะไรผิด จริง ๆ แล้วมาตรฐานในการไล่คนออกมันมีอยู่นะครับอย่างมีมารยาทนะครับแต่สิ่งที่อีลอน มัสก์ทำเนี่ยมันเป็นคนที่นิสัยแบบที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นเลย ในเวลาเป็นเจ้าของแล้ว คือเจ้าของบริษัทดีๆเขาก็ไม่ทำอย่างเงี้ยนะฮะคือประเด็นคือว่าไอ้นี่มันแบบมันก็เอาแต่ใจตนเองอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไง ในทุกๆเรื่องนะฮะ Trump appointees fire two thousand U S A I D employees and put others on leave ซึ่งความชั่วร้ายในรอบนี้มันของจริง คือเขาไม่ได้ประหยัดงบประมาณซึ่งอนุมัติสำหรับปีหน้า อันนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็สามารถหยุดในส่วนของการอนุมัติงบประมาณปีหน้าได้ แล้วก็ค่อยๆ lay คน off มันมีวิธีการทำไงนะครับแต่สิ่งที่เขาทำอยู่คือเขาตั้งใจไล่คนออกแบบเลือดเย็น ให้มันมีความเจ็บปวดนะครับซึ่งสิ่งที่ทำในรอบนี้ยังไงยังไงก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดแนวทางคือประหยัดงบประมาณแผ่นดินเนี่ยก็คือหยุดการอนุมัติงบประมาณสำหรับหน่วยงานนั้นในปีถัดไป หรือในรอบถัดไป ไม่ใช่จู่ๆไล่คนออกโดยที่บอกว่าจะต้องกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ ขนของให้หมดภายในวันนี้ เสร็จแล้วในกรณีของอีเมลล่าสุดไปที่หลายหน่วยงานก็คือให้เจ้าหน้าที่อธิบายตนเองว่าเหตุใดผมยังมีความสำคัญอยู่ต่อหน่วยงาน จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทีมงานประธานาธิบดีเอง ที่จะต้องศึกษาว่างบประมาณหน่วยงานไหนไม่จำเป็นแล้วก็ลดขนาดหน่วยงานนั้นลงไป มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าพนักงานไงที่จะต้องมานั่งอธิบายว่าเฮ้ยทำไมตนเองยังสำคัญอยู่วะถ้าอธิบายไม่ได้ดีพอโดนไล่ออก มันเป็นระบบมาเฟียในวันนี้ เพราะฉะนั้นความไม่พอใจในส่วนนี้ก็ก็เยอะสูงมาก แล้วก็อย่างที่ผมบอกมันจะนำมาสู่จังหวะที่ทรัมป์อาจจะต้องทิ้งมัสก์แต่ผมเกรงว่ามันยากมากที่ทรัมป์จะทิ้งมัสก์เพราะว่ามัสก์มีเงินเยอะพอที่จะซื้อตัวทรัมป์ ไม่อยากจะพูดนะฮะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือการเมืองสหรัฐอ่ะมันเงินมันเยอะกว่ายิ่งกว่าการเมืองไทยอ่ะการเมืองไทยคุณก็ซื้อตัวคนได้ แต่ว่าอย่างมากมันก็ไม่ได้ใช้เงินมากนักอ่ะคือมันก็ใช้เงินหลักล้านใช่ไหมในการซื้อตัวคนในการเมืองไทยอ่ะมันก็ไม่มากไงเอาจริงๆคือแต่ในสหรัฐอ่ะเวลาเราพูดถึงกรณีของคนซึ่งมีเงินเป็นพันล้านแล้วอ่ะแล้วถ้าคนคนนั้นยังได้เงินจากอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเศรษฐีแล้วได้เงินในแบบที่คนคนนั้นก็ได้ contract ของกระทรวงกลาโหม กระทรวงต่างประเทศ แล้วก็คู่แข่งก็ถูกกำจัดไปด้วยเนี่ยในหลายๆ contract เนี่ยคือมันสามารถเป็นความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆไงผมย้ำเสมอนะฮะว่าในระบอบประชาธิปไตยของสหรัฐเนี่ยมันดีในมุมที่ว่าไม่มีองค์กรอิสระเนี่ยที่มายกเลิกอำนาจของประชาชน เมื่อเขาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปแล้ว คนซึ่งเขาเลือกตั้งได้เป็นเบอร์หนึ่งได้บริหารประเทศจริง โดยที่ไม่ได้มีอุปสรรคอื่นๆมาขัดขวาง แต่ว่าอย่างไรก็ดีไอ้จุดบอดของการเมืองสหรัฐก็คือว่ามันไม่มีหน่วยงานมาตรวจสอบนอกเหนือไปจากประชาชน ในที่นี้หน่วยงานซึ่งตรวจสอบเนี่ยต่อให้ตรวจสอบเสร็จมันก็ไม่มีการลงมือแบบที่มีการใช้อำนาจโดยที่ตัดสิทธินักการเมืองแบบที่ทำในเกาหลีใต้หรือไทย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดบกพร่องเหมือนกัน ก็คือว่ากรณีของอีลอน มัสก์ก็ไม่มีอำนาจใดนอกเหนือไปจากสื่อสารมวลชนที่จะมานั่งเปิดประเด็น ในการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีการทุจริตคอร์รัปชันเอื้อ contract ให้กับ Tesla เอื้อ contract ให้ SpaceX หรือเอื้อ contract ให้ Neuralink อะไรเงี้ยนะฮะ บริษัทซึ่งเป็นคู่แข่งของอีลอน มัสก์ก็ถูกกำจัดไปจากโอกาสในการเข้าประมูล การได้ประทานบัตรใบอนุญาตต่างๆ ของหน่วยงานรัฐก็จะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ เมืองนอกเนี่ยไม่มีปปชเมืองนอกไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ เมืองนอกไม่มีหน่วยงาน ซึ่งจะชี้มูลความผิดแล้วนักการเมืองจะพ้นจากตำแหน่งโดยทันที แล้วกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานก็ค่อนข้างสูงในการเอาผิดนักการเมืองที่ทุจริต เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายในการกำจัดนักการเมืองซึ่งเข้ามากอบโกย คราวนี้มันไม่ใช่ไม่ดีเสมอไปนะฮะเพราะว่าในบางประเทศซึ่งมีกลไกซึ่งจัดการนักการเมืองซึ่งทุจริตในลักษณะนั้นเนี่ยกลไกต่างๆเหล่านั้นก็สามารถถูกนำมาใช้ในแบบที่เอาผิดนักการเมืองซึ่งไม่ได้ผิดด้วยก็ได้ ถ้าเกิดนักการเมืองทำในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ต่อระบอบ อย่างเช่นต้องการขับเคลื่อนให้ระบอบการเมืองมีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น จนประชาชนมีอำนาจเต็มอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นดาบสองคมกลไกปราบทุจริตเป็นดาบสองคม แต่ในเมื่อในวันซึ่งบังเอิญคุณได้คนอย่างทรัมป์และมัสก์เนี่ย ในเวลานี้ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าคนเขาก็โหยหากลไกอย่างปปชหรือกลไกอย่างหน่วยงาน ซึ่งปราบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ที่บังอาจใช้กฎอัยการศึกอะก็เอาประธานาธิบดีไปขังโดยหมายศาลแล้วก็ชี้มูลนำไปสู่การวินิจฉัยในอนาคตที่จะทำให้ยุนซอกยนเนี่ยติดคุก ยุนซอกยนจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้และติดคุกนะฮะและเผลอๆตลอดชีวิต เพราะว่าหน่วยงานปราบคอร์รัปชันในเกาหลีใต้เนี่ยอำนาจเนี่ยเข้มมาก คล้ายๆกับไทย ดาบสองคมก็คือว่าคนซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยถูกกลั่นแกล้งได้ นะครับโดยหน่วยงานพวกนี้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้และไทยได้มันเป็นดาบสองคม แต่ว่าของอเมริกามันสุดโต่งไปอีกขั้วหนึ่ง ก็คือว่ามันไม่มีองค์กรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประชาธิปไตยที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แต่ในประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเนี่ยฝ่ายที่ต้องการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันก็จะมีกลไกน้อย มีกลไกน้อยในการจัดการ มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ คนซึ่งจะปราบมัสก์ได้ก็คือทรัมป์คนเดียว แต่ถ้าทรัมป์เลือกรับเงินจากมัสก์ไปเรื่อยๆ ทรัมป์ก็เสียในเชิงแบบภาพพจน์แล้วก็ความนิยม ก็เสีย เสียในไม่ใช่ระยะยาวด้วยระยะกลาง คือแบบ หก เดือนก็ความนิยมก็ลดลง แต่ถ้าเกิดทรัมป์เล่นเป็นแล้วก็ค่อยๆ หาวิธีการกำจัดมัสก์แล้วก็ดึงความนิยม ดึงศรัทธาจากประชาชนคืนมา ว่าตนเองไม่ได้อยู่ใต้อีลอน มัสก์ก็จะเป็นเส้นทางซึ่งงดงามที่ทรัมป์สามารถสร้างได้ แต่ว่าทรัมป์ก็ในอดีตเป็นคนซึ่งเห็นแก่เงินเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องรอดู